สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับจอไรเดอร์ครับผมวันนี้ครับจะมาทำการรีวิวรถนะครับแบรนด์ Keeway นะครับให้กับเพื่อนๆได้รู้จักกันนะครับเพราะว่าจะเป็นรถอีกหนึ่งแบรนด์ที่บอกได้เลยว่ามีความสวยนะครับแล้วก็มีความเท่ไม่เหมือนใครกันเลยนะครับณขณะนี้เนี่ยที่เราได้เห็นกันเนี่ยนะครับก็จะมีชื่อตรงๆตัวๆเลยก็คือว่าเขามีชื่อว่าตัวของ Keeway Versilia Max นะครับซึ่งณขณะนี้เนี่ยมีทำมาทั้งหมดด้วยกันสี่สีแต่ว่าณขณะนี้ผมเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันเนี่ยมีทั้งหมดด้วยกันสองสีก่อนนะครับก็คือตัวที่เป็นตัวด้านขวามือเนี่ยเรียกว่า Max Grey นะครับซึ่งก็แน่นอนสี Grey ก็คือสีเทาอีกคันหนึ่งก็ชื่อว่า Max Black นะครับก็คือสีดำนะครับทั้งสองคันนี้ถือว่าเป็นตัวใหม่ล่าสุดที่ Keeway จะมีมาจำหน่ายในช่วงเวลาสิ้นปีนี้นะครับคือง่ายๆเลยว่าณขณะนี้เนี่ยเพื่อนๆถ้าเกิดว่าชอบนะครับดูไลฟ์แล้วชอบนะครับก็สามารถที่จะจองออนไลน์ได้นะครับเรามีการแปะลิงก์เอาไว้นะครับมีการปักหมุดเอาไว้แล้วในเรื่องของการจองออนไลน์นะครับใครสนใจก็ลองดูแล้วกันค่าตัวบอกง่ายๆเลยครับไม่ต้องไปถึงตอนท้ายครับ หกหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับเจ้า Keeway Versilia Max นะครับซึ่งบอกแล้วว่ามีทั้งหมดกันสี่สีตอนนี้ที่เราเห็นก็คือจะมีเป็นสีดำนะครับสีดำแบบนี้นะฮะสีดำตัวนี้ก็คือชื่อจริงๆตรงๆที่เขาทำแคตตาล็อกมาก็คือสีเป็น Max Black นะครับก็แน่นอนเป็นคือเป็นสีดำนั่นแหละว่าอย่างนั้นดีกว่านะครับแล้วก็ตัวที่สองนะครับสวยๆแบบแนวแลมโบแลมโบหน่อยก็คือตัวที่เป็นชื่อว่า Max Grey นะครับผมอ่าแล้วก็จะมีอีกสองสีครับซึ่งวันนี้ไม่ได้เอามาครับก็คือตัวสี Max Beige นะครับหรือว่าสีเบจนั่นเองนะครับสีก็จะหวานๆนิดหน่อยนึงนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือสี Max Yellow Pastel นะครับตามรูปที่เพื่อนๆได้เห็นกันเลยนะครับเริ่มต้นก่อนก็คือว่าจะมีในเรื่องของการตกแต่งเพิ่มเติมมาในเรื่องของตัวดีไซน์นะครับก็คือตัวของสี ตัวชิ้นสีงานเนี่ยนะครับจะมีในเรื่องของตัวสีดำตัดเข้ามามากขึ้นนะครับเช่นตัวของตัวกรอบไฟหน้านะครับตัวของคิ้วโลโก้นะครับแล้วก็ตัวของคิ้วบังโคลน จะเห็นได้ว่าตัวของคิ้วบังโคลนเองก็จะมีตัวสีดำนะครับเป็นตัวตัดขอบนะครับแล้วก็จากคิ้วบังโคลนเสร็จก็จะเป็นตัวที่เป็นอรอบข้างนะครับคิ้วขอบอ่าคิ้วขอบนะครับคิ้วขอบก็ตรงนี้ เป็นสีดำหมดเลยนะครับ สีดำหมดเลยนะครับแล้วก็ที่บริเวณของตัวแก้มนะครับฝาแก้มนะครับก็จะมีสีดำคาดมายาวๆแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวของ มือจับนะครับที่สามารถใส่กระเป๋าได้ซึ่งผมเห็นว่าตัวแหลกเนี่ยรองรับในการใส่ของอยู่แล้วเนื่องจากว่ามีรูเจาะยึดอยู่นะครับสำหรับการใส่ขาแหลกนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่มีการเพิ่มเติมมาก็คือตัวของโลโก้นะครับตัวโลโก้นั้นก็จะเห็นได้ว่าคำว่า Versilia หนึ่งร้อยห้าสิบนั้นนะครับจะเป็นลักษณะของ emblem นะครับตัวใหม่เป็นโลโก้ใหม่ล่าสุดนะครับที่ทำให้มันดูและสวยมากขึ้นเพราะว่ามันเป็นลักษณะของ ทรี ดี ที่ลอยออกมานั่นเองนะครับก็จะมีทั้งด้านแก้มซ้ายแก้มขวา นะฮะให้ดูก่อน แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือที่บริเวณด้านหน้านะครับ ที่บริเวณด้านหน้าก็จะเป็นโลโก้ Versilia เช่นกันแบบนี้นะครับ อ่านะครับเบาะนั่งสบายดี เป็นลักษณะของตัวเบาะสองตอนนะครับ แต่ว่าเน้นในเรื่องของความ โดดเด่นในเรื่องของตัวลาย แล้วก็ในเรื่องของการเดินตะเข็บเส้นสายนะครับทำให้มันดูแล้วดูสวยขึ้น ดูพรีเมียมมากขึ้นนะครับ หน้าจอครับเป็นหน้าจอ Full แอล ซี ดี นะครับ Full แอล ซี ดี นะฮะก็มีในเรื่องของมาตรวัดครบครันเลยนะครับ มีในเรื่องของตัวนาฬิกาอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็เจ้า Versilia Max เองเนี่ยมีวัดรอบมาให้ด้วยนะครับ วัดรอบมาฟาดมาปึ้ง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 มานะครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็จะมีในเรื่องของตัวความเร็วนะครับ มีในเรื่องของตัว น้ำมันนะครับ เกียร์น้ำมัน แต่ว่าไม่มีในเรื่องของตัวหม้อน้ำนะครับ เพราะว่ามันไม่มีหม้อน้ำนะครับ ก็เลยไม่ได้มีโชว์ แล้วก็มี โอ ดี โอ trip นะครับ กดปึ๊บ มีทริปมี โอ ดี โอ มีแค่สองอย่าง ไม่มี trip A ไม่มี trip B ไม่มี average อันทั้งสิ้น มีแค่นี้นะครับ เพียงพอแล้ว อ่ะประมาณ เอาละเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้รถศูนย์โลครับ มาเปิดซิงที่นี่ เป็นเครื่อง หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซีนะครับ ไม่ใช่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็เป็นเครื่องหัวฉีดครับ ไปนะ เบรกหลังเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นเบรกดรัมก็ตามนะครับ แต่ว่า เบรกอยู่นะครับ อันนี้เบรกหลังอย่างเดียว ดูเบรกหน้าใหม่ เบรกหน้าเป็นดิสเบรก เบรกหน้านี่จึกเลยนะครับ เพราะว่าเป็นดิสเบรกนะครับ คือง่ายๆเลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเบรกเนี่ยทั้งเบรกหน้าแล้วก็เบรกหลังเนี่ย confirm เลยว่าดีหมดดีหมดนะครับ เบรกปึ๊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 กเลย มีแค่เรื่องของตัวยางนิดหน่อยนะครับ ที่เราก็รู้ๆกันอยู่แหละ ยางติดรถมาบางทีก็ต้องทำใจนะครับ ตัวหนึ่งนะครับก็คือตัวของเจ้าสีดำ Max Black นะครับ สิ่งที่ให้มาแบบว่าดูสวยขึ้นก็คือในเรื่องของตัวล้อแม็กอ่า นี่ล้อแม็กนะครับมาแบบสวยๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นตัวปกติเนี่ยนะครับก็จะเป็นลักษณะของสีอ่าสีดำนะครับ แต่ว่าพอมาเป็นตัวของเอ่อตัว Max นะครับตัว Max Black เนี่ยสีก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เป็นสไตล์ที่เรียกว่าฮารุฮาราเลยนะครับ ตัวนี้จะให้เป็นสีล้อแม็กแบบ Orange Gold นะครับที่มีการปัดเงาที่วงล้อนะครับพูดง่ายคือดูหล่อกว่าชาวบ้านเขาว่างั้นดีกว่านะฮะก็ถือว่าเป็นกิมมิคเล็กๆ น้อยๆนะครับที่ใส่มาให้สำหรับคนที่ชอบในเรื่องของตัวของ Versilia อยู่แล้วพูดง่ายคือเป็นลักษณะของตัว minor change นั่นเองนะครับถือว่าเป็น gen ใหม่ล่าสุดละของค่าย Keeway กับตัวของ Versilia Max นะครับที่ณขณะนี้มีจองออนไลน์แล้วนะครับราคา หกหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับสามารถที่จะซื้อได้ที่ตัวแทน Keeway ทั่วประเทศเลยนะครับชอบสีไหน หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็เลือกไป บริการรับส่งถึงบ้านเลยนะครับพูดง่ายๆคือบริการเต็มที่อยากจะให้ทุกคนใช้นะครับกับตัวรถจีนที่เป็นมาตรฐานของยุโรปนะครับกับแบรนด์ Keeway ครับเอาละครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับวันพรุ่งนี้มีเรื่องราวติดตามชมกันได้นะครับขออนุญาตลาไปครับสวัสดีครับ